การออกไปกางเต็นท์ทำอาหารกลางป่าอาจเป็นเรื่องที่ห่างไกลจากชีวิตของคนเมือง หากในจีนแผ่นดินใหญ่กิจกรรมนี้ไม่ได้ยากเย็นเท่าไหร่นัก เพราะถ้านึกจะตั้งแคมป์ก็แค่ออกไปหามุมดีๆในสวนสาธารณะใกล้บ้าน หรือจะเป็นบนยอดตึกสูงก็สามารถรวมกลุ่มแคมปิ้งด้วยกันได้ การตั้งแคมป์กลางเมืองในบรรยากาศหรูหราเพียบพร้อมไปด้วยเครื่องอำนวยความสะดวกแบบครบครัน ได้กลายเป็นเทรนด์การท่องเที่ยวในยุค New Normal ของจีน หลังโควิด สิบเก้า บีบให้คนเดินทางลำบาก จนไปไหนได้ไม่ไกลจากที่พัก ซึ่งการตั้งแคมป์กลางกรุง นอกจากจะสะท้อนถึงวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไป ก็ยังแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาเมืองที่สอดรับกับกิจกรรมกลางแจ้งของประชากรแดนมังกร
การได้ออกมาสูดอากาศข้างนอกในยุคที่หลายคนต้องกักตัวจากโควิด สิบเก้า แค่นี้ก็ทำให้รู้สึกผ่อนคลายมากแล้วนะคะ จึงไม่แปลกเลยค่ะที่กิจกรรม outdoor อย่างการออกมาตั้งแคมปิ้งแบบนี้นะคะกำลังเป็นเทรนด์ที่ได้รับความนิยมอยู่ในประเทศจีนค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ไม่ใช่แค่กิจกรรมพักผ่อนหย่อนใจเท่านั้น แต่ยังช่วยกระตุ้นภาคการท่องเที่ยว และก็ยังทำให้ธุรกิจหลาย ๆ อย่างเติบโตขึ้นตามมาด้วยค่ะ
ตลาดแคมปิ้งในจีนเติบโตอย่างรวดเร็วหลังปี สองพันยี่สิบ ซึ่งความนิยมนี้ยังวัดได้จากยอดการค้นหาคำเกี่ยวกับการตั้งแคมป์กลางเมือง ผ่านโซเชียลมีเดียของจีนอย่างเสี่ยวหงชู ที่เพิ่มขึ้นกว่า สองร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา ยังไม่นับธุรกิจอื่นๆ อย่างอุปกรณ์ตั้งแคมป์ เครื่องครัว อาหาร ไปจนถึงเสื้อผ้า ที่ก็พลอยขายดิบขายดีตามไปด้วยจนช่วยดันภาคการท่องเที่ยวในประเทศให้กลับมาคึกคักอีกครั้ง อย่างไรก็ดีสิ่งที่ทำให้คนจีนสามารถตั้งแคมป์แบบหรูหราทั้งที่เป็นกิจกรรมราคาแพง ยังเป็นผลมาจากการพัฒนาเศรษฐกิจที่ทำให้คนมีรายได้มากขึ้น นอกจากนี้จีนยังเป็นประเทศที่มีพื้นที่สีเขียวในเขตเมืองในอัตราที่สูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรต่อคน จึงเอื้อให้การออกมาแคมปิ้งทำได้ง่าย ต่างจากในบ้านเราที่กิจกรรมนี้คงเกิดขึ้นยากพอสมควร เพราะในเขตเมืองใหญ่ๆอย่างกรุงเทพและนนทบุรียังมีพื้นที่สีเขียวที่ต่ำกว่ามาตรฐานโลกคือ เก้า ตารางเมตรต่อคน
จีนก็มีการกำหนดนะคะว่าสมมุติว่าเขตชุมชนแต่ละแห่งเนี่ยนะคะควรจะมีพื้นที่คล้ายๆกับสวนสาธารณะหรือพื้นที่สีเขียวสำหรับเป็นส่วนกลางให้ประชาชนได้มาพักผ่อนหย่อนใจเนี่ยนะคะประเทศจีนเนี่ยเป็นประเทศที่เขามีการปกครองแบบเข้มงวดเพราะฉะนั้นนโยบายต่างๆที่เขาออกมาเนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะปฏิบัติได้จริงและเห็นผลจริงนะคะในทางกลับกันประเทศของเราในประเทศไทยเนี่ย หลายๆครั้งเนี่ยนะคะการจัดวางผังเมืองหรือในภาคธุรกิจอาจจะเข้ามามีผลต่อการวางผังเมืองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าในเมืองใหญ่ๆในประเทศไทยเนี่ยนะคะพื้นที่สีเขียวหรือสวนสาธารณะมีค่อนข้างน้อย
แม้การตั้งแคมป์ในเมืองจะไปได้สวยในจีน หากเรื่องนี้ก็ยังเปิดโอกาสให้นักลงทุนจากต่างชาติเข้าไปเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้เช่นกัน อย่างแบรนด์แฟชั่นจากต่างประเทศก็มีการเปิดตัวคอลเลกชันเสื้อผ้าสำหรับการออกแคมป์มาเอาใจสายรักธรรมชาติในจีน นี่จึงเป็นอีกหนึ่งช่องทางให้หลายธุรกิจได้เข้าไปบุกตลาดใหญ่ในแดนมังกร ในวันที่วิถีชีวิตใหม่ผลักให้คนมีรูปแบบการดำเนินชีวิตที่เปลี่ยนไป พัสชน พงษ์เพียจันทร์ ThaiPBS รายงาน